นำพาวาสนาส่งนะคะ ขอให้ไหลมาเยอะๆนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ โชคดีโชคดีโชคดีค่ะ โชคดีนะคะ ขอให้รวยขอให้เฮง
ขออนุญาตตัวเลขดูตัวเลขหน่อยครับเลขอะไรเผื่อจะได้คนอื่นถูกโชคด้วยครับ เลข51892นะครับถูกใจไหมครับเลขนี้ ถูกใจนะครับแต่ถ้าเกิดถูกโชคครั้งนี้จะมาแก้บนไหมครับเนี่ย
มา
มาแน่นอนครับมากี่ครั้งนะพี่ครับ
มาครั้งนี้ครั้งที่สี่
ครับมาจากไหนครับพี่ครับ
บางบัวทอง
บางบัวทองนะฮะ ครับขออนุญาตดูนะครับ